มันเป็นคุณ
สวัสดีครับทุกคนนะฮะหลายหลายท่านนะฮะที่ผ่านมาในช่วงนี้โดยเฉพาะ ไอ จี Facebook หรือ Google นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าใช้งานไม่ได้ หรือว่าติดปัญหาอะไรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ Facebook Google เองนะฮะ หลายหลายท่านนะครับได้ ทักมาสอบถามนะครับ แต่ว่าแอดก็ยังหาบทสรุปไม่ได้ มันเพิ่งได้บทสรุป เมื่อถึงเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับ เพราะว่าการเกิดปัญหาของหลาย ๆ ท่านนะครับ เป็นเพราะระบบของทาง ไอ จี ทาง Facebook และก็ทาง Google เองนะครับ โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่ขายของหรือว่าการเปิดสร้างรายได้นะฮะ มันจะมีปัญหาเพราะว่าทาง Google เนี่ย AdSense เนี่ยเขาได้ย้ายนะครับ เขาได้แยกนะครับ Google AdSense ออกจาก YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะยาวนานนะครับมันอาจจะทำให้ส่งผลให้ ไอ จี YouTube หรือว่า Facebook ของเรานะครับ มีปัญหาไปบ้างนะครับ จะทยอยเป็นนะจะทยอยเป็น แต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะกลับเข้าสู่ระบบปกตินะครับ แล้วก็นะฮะสำหรับใครที่เปิดสร้างรายได้ของ Facebook นะครับคลิป Shorts ของ Facebook ตอนนี้สามารถเปิดสร้างรายได้เรา สามารถรับรายได้แล้วนะครับ หลายๆคนนะครับจะได้รับอีเมลนะแจ้งเตือนว่า ได้ยอดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับส่วนของแอดเองก็ได้ประมาณ แปดสิบเก้าเหรียญนะยังไม่ถึงร้อยนะครับ ยังไม่ถึงร้อยเหรียญนะใครที่ได้ถึงร้อยเหรียญแล้วก็แสดงความดีใจด้วยนะครับ ก็พยายามทำคลิปกันต่อไปนะฮะ หลายๆท่านนะฮะ ที่ ไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้ หรือไม่ได้เกี่ยวกับ การทำคลิปหรือการขายของอะไรเงี้ยส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ แต่มันจะมีปัญหาเฉพาะคนที่เปิดสร้างรายได้นะครับ ระบบ จะจะค่อนข้างมีปัญหาเพราะว่าเขาจะแยกออกจากกันนะฮะแยก AdSense Google กับ AdSense YouTube ออกจากกันนะครับ จึงทำให้อาจจะให้อาจส่งผลกระทบต่อ การใช้งานไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ของเรานะฮะหรือว่า Facebook ของเรา นะฮะเดี๋ยวสังเกตดูเรื่อยๆอาจจะมีเมลแจ้งเตือนมาในเมลก็ให้ทุกคนเปิดดูนะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องตกใจนะ ถ้าทุกคนไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะฮะไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดนะฮะเขาก็ไม่ไม่สามารถที่จะ เรียกได้ว่าเขาไม่เขาเขาไม่ได้ทำอะไรอ่ะนะ นะฮะ ก็ให้เราทุกคนเนี่ยสบายใจได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหรือเกินเลยนะครับ แต่ว่า ใครที่ทำผิดก็ต้องพิจารณาตัวเองอ่ะเนาะนะฮะโอเคครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่สำหรับใครที่ทำได้หรือทำไม่ได้ยังไง หรือว่ามันมีปัญหาตรงไหนก็ลองทักเม้นต์มาคุยกันบ้างนะฮะ
ค่ะทุกคนคะอย่างที่แอดมินนะคะได้กล่าวไปไว้ข้างต้นนะคะ ก็คือสำหรับใครที่เข้าใช้งานไม่ได้นะคะ ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าระบบของเรานะคะอยู่ในช่วงของอาการปรับปรุงระบบนะคะ จะดีขึ้นเองทุกคนไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่รออย่างเดียวเนาะก็อย่างที่บอกไปว่าสำหรับใครที่เปิดสร้างรายได้หรือว่าใครที่ทำธุรกิจนะคะใน Facebook ใน ไอ จี หรือว่าในแอปต่างๆเนาะที่มีปัญหาก็คือ รอให้ระบบนะคะปรับปรุงเสร็จแล้วก็จะมีอีเมลนะคะแจ้งเข้ามาทางเมลของเพื่อนๆเองนะคะว่าอาจจะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการดำเนินการต่อยังไงนะคะ ว่าเราจะต้องใช้ยังไงทำยังไงนะคะ ก็คือรออย่างเดียวค่ะทุกคน ถ้าใครที่กำลังประสบปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างที่แอดมินบอกไปว่าถ้าใครทำผิดกฎเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการของอาทางแอปต่างๆนะคะ ว่าเขาจะมีวิธีการยังไงก็คือรอให้ระบบเขาตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะเข้าใช้งานได้ตามปกตินะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะ ใครนะคะที่ไม่ได้ไม่ได้ประสบปัญหาแบบนี้นะคะ ก็คอมเมนต์มาเผื่อบางคนนะคะ อาจจะเกี่ยวกับระบบที่ที่อยู่ในขั้นตอนที่เราเข้าสู่เบต้าก็ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ